ผึ้งเข้ารังครับ คิดว่าผึ้งจะแยกรัง ผมคิดว่าผึ้งจะแยกรังที่ไหนได้นะครับ ผึ้งมาเข้ารังนี้นะครับ รังนี้มันมีนางพญาต่ออยู่นะครับ โอ้โห เอาวางไว้ที่บ้านนะครับ มันมีนางพญาต่ออยู่นะครับ ก็เลยไม่วาง โอ้ยมาเข้าเฉยเลยนะครับ โอ้ยผงเยอะมากครับ ดูนะครับ ผงใหญ่มาก โอ้โห จะเข้าผิดรังไหม มันมีนางพญาต่ออยู่นะครับเนี่ย ผมก็เลยจะปล่อยเอาไว้ว่า จะเลี้ยงต่อนะครับ ไม่รู้ว่านางพญาต่อออกไปหรือเปล่านะครับ มันมีนางพญาต่ออยู่ โอ้ยเยอะมาก ไม่รู้จะเข้าผิดรังหรือเปล่านะครับ รังในระบบคอนอยู่ติดกันสองรังนะครับ นี่นะครับ ไม่เข้าตรงรูนะครับ โอ้โห เยอะจัดนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ เข้าตรงนี้ นี่นะครับ ไม่จำเป็นต้องสนิทนะครับ เพื่อนๆ ปล่อยเอาไว้แบบนี้นะครับ เขาจะเข้าทางไหนก็ให้เขาเข้านะครับ นี่นะครับ เข้ารูบนนะครับ เข้าฝาบนนะครับ แสดงว่าผึ้งนี้แยกจากที่อื่นมานะครับ รังผึ้งของผมนี้ยังไม่แยกนะครับเพื่อนๆ โอ้ยแบบนี้ก็เอาไปวาง ยังไม่ได้วางนะครับ ปีนี้นะครับ ยังไม่ได้วางนะครับ ยังไม่ได้วาง เนื่องจากไม่มีเวลาครับ นี่ โอ้โห เยอะจัด มันมีนางพญาต่อนะครับรังเนี้ยผมก็เลยปล่อยเอาไว้ว่า ปล่อยเอาไว้ตรงนี้นะครับ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะล่อผึ้งนะครับรังนี้นะครับ กะว่าจะปล่อยเอาไว้นะครับเอาไว้เลี้ยงต่อหลุมนะครับพอดีว่ามันมีนางพญาต่อนะครับในนี้นะครับไม่รู้ว่าออกไปหรือเปล่านะครับ อือหือ เนี่ยวางไว้เฉยๆนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้ปิดสนิทนะครับดูนะครับเข้าข้างล่างเข้าข้างบนแล้วแต่นะครับ เนี่ย เทคนิคไม่มีนะครับอยากเข้าก็เข้านะครับเพื่อนๆวางไว้แบบนี้แหละครับ โอเคครับ โอ้โหเยอะจัด อยู่ดีๆก็มาเข้าเฉยนะครับเพื่อนๆไม่เห็นตอนมาสำรวจนะครับพอดีว่าวันนี้ผมไปทำบุญ เพิ่งกลับนะครับ ผมไปทำบุญเพิ่งกลับนะครับ มา ถึงบ้านนะครับไม่กี่ชั่วโมงนี้เองนะครับเพื่อนๆโอ้โหมาเจอผึ้งเข้ารัง <laughs> นี่นะครับรูจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับรูนะครับ รูจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่จะเข้าตรงนี้นะครับ เข้าตรงนี้นะครับ รังผึ้งนะครับไม่จำเป็นต้องสนิทเกินนะครับ ถ้าเราปิดสนิทเกินเขาจะพยายามกัดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ดูนะครับ รังนี้คงไม่เห็นนางพญานะครับเนื่องจากเขาเข้าสองทิศทางนะครับเพื่อนๆเข้าสองทิศทางนะครับ นี่นะครับ ไม่เห็นตอนมาสำรวจนะครับ ลงผิดดังหรือเปล่า ไม่ผิดนะครับเพื่อนๆโอเคครับสวัสดีครับ